ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ มาแล้วเลขพี่สาวโผล่ชัดๆ 3 ตัวตรงๆ งวด 1 สิงหาคม 2565 เลขพี่สาวเห็นโผล่ชัดๆ 3 ตัวตรงๆ หากใครติดตามพี่สาวตุ๊กตาไม้ที่อยู่ใต้ต้นโพนั้น หลายคนต่างพากันหลั่งไหลไปขอเลขเด็ด และมีหลายคนที่ได้เลขตรงจริงๆ และถูกเลขกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งมองเห็นเป็น 53 และบางคนก็เห็นเป็น 405 แต่ก็มีหลายคนที่มองไม่ออกว่าเป็นเลขอะไรกันแน่ ซึ่งงานนี้ก็แล้วแต่ดวงใครดวงมัน บุญใครบุญมันนะครับ ล่าสุดมาให้เห็นกันแล้วครับ วันที่ 1 สิงหาคม 2565 ได้มีชาวโซเชียลที่ศรัทธา ได้เห็นตัวเลขโผล่ชัดๆ ซึ่งในครั้งนี้เลขที่เห็นคือ 832 นั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกแล้วว่า แล้วแต่บุญใครบุญมันนะครับ ว่าเห็นเป็นเลขอะไร งานนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ